เขาบอกมันเหนียวเมื่อกี้ ดูครับ ดอกใหญ่มากไอ้หนู ดูหน้าผมนะ นี่ดอกใหญ่มากนะครับ สวยสวย กระเป๋ามันสั้นไปเปล่าวะ เหมือนหมาไม่พอวันนี้เจอเห็ดคน มาครับผมนี่ นี่นี่นี่ ดอกใหญ่อีกแล้ว นี่ โอ้โหดอกแดงสวยๆเลยเห็ดน้ำหมัก ปัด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  เห็นดอก เห็ดคนดอกใหญ่ เราไม่เอาขามันยาวครับ ดูครับเท่ากับหน้าผมเลย ตรงนี้ก็เป็นเห็ดตะไคร้นะครับผม จะมีผิวเขียวๆหน่อย นี่สวย โอ้โหสวยมาก เข้ามากเลย ครับทุกคนก็หาได้ สองถุงตอนนี้เย็นแล้วนะฮะแล้วผมก็เริ่มเวียนหัวแล้วด้วย อยู่กับผมเต้คนป่านะครับผม วันนี้เนี่ยผมได้พาทุกคนเข้ามาในป่าเต็ง ซึ่งเป็นป่าที่ตอนนี้ เห็ดนะครับ หลากหลายชนิดกำลังออกนะครับผมแล้วก็ มันออกค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเยอะแล้วก็ไม่มีคนเก็บด้วยนะครับผม นะคนที่นี่ไม่รู้จักกินแล้วก็ไม่รู้จักเก็บนะครับผมแล้วก็มันก็ไม่มีราคาด้วยนะครับ นะก็ จริงๆเนี่ยทุกปีเนี่ยช่วงฤดูเนี้ยอยากจะให้มีเพื่อนสักคนที่เก่งเก่งพวกเรื่องเห็ดป่ายางป่าเตงนะ มานะครับผมมานะครับแล้วก็ ช่วยกันหาเห็ดนี่ขนาดขนาดพูดอยู่นี่ เรากำลังเจอ กองมะฮือมาไม่รู้เห็ดอะไรนะ กำลังแตกเลยนะครับ นี่ ไม่รู้เห็ดอะไรนะ นี่ครับ ระหว่างที่พูดพูดคุยกับทุกคนอยู่นะครับผม นี่ก็เป็นเห็ด ก็ทันทีได้เข้ามาในป่านะ เจอเห็ดมากมายหลากหลายชนิด นะครับผมไม่รู้ว่าเห็ดอะไรบ้าง นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งพวกเห็ดพวกนี้ผมเก่งแต่ เห็ดโคนนะครับผม แล้วก็พวกเห็ดเต็งราง เห็ดผึ้งเห็ดอะไรไม่รู้เต็มหมดผมไม่รู้จักครับ โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวเดินทางแล้วก็ มาดูว่าเราเจอเห็ดอะไรกันบ้างนะครับระหว่างทาง ครับทุกคน ระหว่างที่ผมเดินหาเห็ดนะ ผมเจอขาวๆนู่นไม่รู้ว่าเป็นเห็ดละโงกหรือเปล่านะที่มันบานอยู่นู่นขาวๆนะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปดูนะครับผม อะไรดอกขาวๆข้างบนนะ ถ้าไม่ใช่เห็ดระโงกก็ น่าจะเป็นเห็ดตะไคร้ปะไหนลองดูดิ โอ้ย อ้าวเฮ้ย ไม่ใช่ ว้าว หาอีกอย่างได้อีกอย่าง อุ้ยเห็ดโคน เห็ดโคนครับทุกคน เห็ดโคนดอกใหญ่ นี่ มีคางคกเฝ้าด้วย เจ้าชายกบ ยังไม่หมดยังไม่หมด นี่โอ้โห ไม่กอด ดอกใหญ่มาก ว้าว อุ้ยดอกใหญ่มาก นี่นี่นี่ นี่โอ้ โอ้ บริเวณรอบๆมีอีกไหมเนี่ย ลองสแกนหน่อยสิ นี่ครับเดี๋ยวจะขุดแล้วนะเห็ดที่ดอกใหญ่มาก เราจะขุด มันกระทาก่อนลงกระทาเดี๋ยวมันขุดไม่ได้นะครับมันเหนียวเขาบอกมันเหนียวเมื่อกี้ ดูครับ ดอกใหญ่มากไอ้หนู ดูหน้าผมนะ นี่ดอกใหญ่มากนะครับ แต่ทำไมคุณเห็ดแม่งเสียวฟันอย่างวะโดนก้อนหินเนี่ย แต่ดอกนี้นี่มันก็ความพยายามมันสูงเหมือนกันนะเนี่ยขนาดก้อนหินทับเนี่ย มันก็ยังไอ้นี่นะ อ้าวอยู่ไหนวะขามัน อืมอืม ลูกพี่ผมก็ตัดกูแค่ครึ่งเดียวผมก็ออกมาสักทีเถอะ อือหือ เออจ้ะยาวเกินว่ะ ตัดทิ้งไอ้คนเราไม่เขาไม่กินกันเราไม่มีโปรตีนแล้วเนี่ย เออเอาครึ่งเดียวพอแล้วล่ะ นี่จ้านี่จ้าได้ละจ้าโอ้ย เห็ดหืม บอกตรงนะแค่สามดอกเนี่ยนะ กินได้มื้อหนึ่งอ่ะ นี่สามดอกนี่นะ มื้อหนึ่งเลยผมไม่โกรธ หอมที่ไป ไม่ได้กินเห็ดโคนมานานละ เดี๋ยววางก่อนเว้ย เดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวไปเก็บ ต่ออีกหน่อย โหมันแข็งขึ้นมาไหม สวยจัด จริงๆมันน่าจะออกเยอะกว่านี้นะ ออกสัก สองสามร้อยดอก อุ้ยโอ้
เฮ้ยอะไร
นี่ห่าคางคกตกใจหมด ไปไปหันก้นไปทางอื่นเดี๋ยวฉี่ใส่หน้าฉันอีก แกมีห่วยเปล่าดูดิ หันตูดไปทางอื่นดิ อ๋อนี่มัน สองดอกแฝด โอ้ดอกเดียวมันแตกนี่วะไม่ใช่สองดอก ดอกเดียวมันแตก ว้าวสวยๆเลย ใส่ถุง อ่าได้แล้วมือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง โอ้ เดินป่านี่รู้สึกน้ำมืดนะเพราะมาลาเรียยังไม่หายดีเลย สวยสวย กระเป๋ามันสั้นไปเปล่าวะ รู้สึกว่าเห็ดมันจะอยู่ยาวๆ กระเป๋ามันสั้นไปเปล่าวะ เห็ดแม่ง ดอกใหญ่ดีมากเลยอ่ะ ได้ละได้ละ ว้าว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  นี่เห็ด เจอเห็ดแล้ว เห็ดดอกแดงนะครับ เห็ดดอกแดง เห็ดดอกแดงนี่ผมจะเก็บไปด้วย แต่ว่าก่อนหน้านี้เจอเยอะมากมาดูครับผม นี่ โอ้ โห นี่ครับ เห็ดดอกแดงนี่เก็บง่ายๆ เก็บง่ายๆครับ นี่ ง่ายแหละ แต่เห็ดดอกแดงเนี่ยขึ้นเยอะ ขึ้นเยอะแต่จะเก็บไปเรื่อยๆ โอเคเดี๋ยวหาต่อ มาเจอเห็ดตะไคร้ครับผม นี่เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ โอ้ดอกสวยมาก เห็ดตะไคร้นี่ดูกับเห็ดดอกแดงนี่ดูง่ายนะเพราะว่าดอกมันเขียว อ่ะ นี่ครับเห็ดดอกแดงตะไคร้นี่เห็ดโคน อ่ะ เจอเห็ดอีกแล้วครับ นี่เห็ดโคน โอ้ เหมือนหมาไม่พอวันนี้เจอเห็ดโคน มาครับผมนี่ นี่นี่นี่ ดอกใหญ่อีกแล้ว นี่มาดู ดู แค่ผมพูด นี่ นี่ครับ โอ้ย ยังใหญ่ อ่า โอ้ย เอ้ยขามันแหลก อืม ใหญ่ๆสวยๆเลย สวยๆเลย สวยๆเลยผมบอกเลย สวยๆเลย นี่ ว้าวเห็ดดอกแดง ว้าว นี่นี่นี่เห็ดดอกแดง เห็ดดอกแดงเห็ดดอกแดงโอ้โหนี่ นี่ครับ โอ้ยสวยๆเลย โอ้ยสวยๆเลยนี่ สวยๆเลย สวยๆครับ ว้าว มาเก็บเห็ดดอกแดงกันสวยๆเลย โอ้ย โอ้โหดอกแดงสวยๆเลยเห็ดน้ำหมัก ว้าว อือหือ อืม อืม สวยๆยังไม่หมดยังมีอีกนี่ เอ๊ะ อุ้ยข้างหลัง นี่ป๊าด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  มาดูป๊าดป๊าดดูขึ้นกันเป็นกองโอ้โห ป๊าดเลยปะโท อืม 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 ปัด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 เห็นดอกแดง นี่ ยังไม่หมด นี่นี่นี่ มานี่มานี่มานี่ อืม อืม นี่ โอ้ยนี่ สวยมาก ใส่ถุง สีแดงสดมาก แดงสดสีแดงสด แดงสดอะแดงสดจัด มาต่อ นี่ครับโอ้ยเจออีกแล้วครับผมนี่ เห็ดโคนดอกใหญ่ เราไม่เอาขามันยาวครับ ดูครับเท่ากับหน้าผมเลย โอ้ย นี่ ดอกใหญ่ดีมาก ดอกใหญ่สวย เอ้ย ครับ ห้าดอก กอมเบลเลอร์เลย โอเคทุกคน ไปเดินหาต่อครับผม โอ้ เจออีกแล้วครับผม ตรงนี้ก็เป็นเห็ดตะไคร้นะครับผม จะมีผิวเขียวๆหน่อย นี่สวยเลย กระจุกหนึ่งนุ่นด้วย โอ้โหสวยมาก โอ้สวยมาก เข้ามากเลย ครับทุกคนก็หาได้ สองถุงตอนนี้เย็นแล้วนะฮะแล้วผมก็เริ่มเวียนหัวแล้วด้วยนะครับ นะเพราะว่าไข้มาลาเรียผมก็ยังไม่ได้หายดีนะยังทานยาอยู่ ก็อยากมาหาเห็ดนะครับได้สองถุง ใหญ่ๆเลยนะครับเห็ดหลากสีนะครับผมแล้วก็เห็ดป่ายางแต่ว่านี่ก็เป็นเห็ดโคนนะฮะ เห็ดโคนได้ถุงหนึ่งนะครับผม นะก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะเดินออกทางออกจากป่าแล้วก็กลับบ้านนะครับ แล้วก็กลับไปคัดเห็ดนะครับผม ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ แต่เป็นมาลาเรียเนี่ยไม่มีแรงเลย เพราะว่าผมจริงๆผมต้องนอนพักอยู่บ้านนะครับ แต่ว่า อยากหาไงนะมันเสี้ยนนะฮะ ตอนนี้เนี่ย รู้สึกเวียนหัวแล้วก็เหนื่อยมากๆครับผม ก็เลยคิดว่าเดินทางกลับบ้านดีกว่าแล้วก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ว่าผมจะพาทุกคนไปไหนนะครับ นะช่วงนี้เทศกาลเห็ดก็อาจจะ เจอเห็ดบ่อยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ รอลุ้นอีกทีหนึ่งแต่ว่าเห็ดที่เนี่ยเยอะมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าเดินเก็บก็เก็บได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ไหวละโอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย